สนับสนุนโดยใหม่วิตาเดย์วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต ดีน่าออริจินอลอร่อยคุ้ม สิบ บาท ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยอร่อยตัวจริงการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
เฮียหนุ่ม
อะไร
ถ้าลูกเราอยู่บนกล่องใครจะขายดีกว่ากัน
ก็เฮียไง
หนูสิ
เฮียสิ
หนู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 
เฮียนี่นี่นี่
ตอนนี้ก็สองร้อยล้านหลอดแล้วนะถ้ามีลูกเราจะเท่าไหร่
อุ้ยนั่นสิซองเฟรชช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่าสองร้อยล้านหลอด
ปากสะอาดเฟรช
จุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ช่วยหนูหน่อยค่ะ
โอ้ยจุดไหนก็ต้องทานะคะใหม่ซิตราธนาคาผสาน เอ เอช เอ และวิซีช่วยลดเลือนจุดดำ boost ผิวดูเนียนใสพร้อมกันแดด
ซิตราธนาคาต้องทานะคะ
ใหม่ซิตรา
I'm gonna have myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
กระทิงแดงแจกทองเพิ่มทุนลุ้นพลิกชีวิตติดปีแจกทองหนึ่งหมื่นบาทแจกทองหนึ่งล้านบาททุกเดือนรวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มกระทิงแดงและส่งรหัสใต้ฝามาที่ไลน์ add ไมล์และกลับลุ้นพลิกชีวิตติดปีได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยาเพียแคมยาเพียแคม
ยาเพียแคมยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
หิวอ่ะ หิวเหรอ ฟาร์มเฮาส์พ็อกเก็ตพิซซ่าพร้อมเสิร์ฟ นุ่มด้วยแป้งขนมปังพิซซ่าทรงกลมแบน แน่นด้วยไส้ซอสโบโลเนสไก่ และไส้ Hawaiian pink sauce พร้อมเสิร์ฟสองรสชาติ อุ่นร้อน ยิ่งอร่อยฟาร์มเฮาส์พ็อกเก็ตพิซซ่า
ยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหาร
ยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งบำรุงร่างกายยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสำหรับบำรุงร่างกาย
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
ช็อปหยุดโลกลดถูกจริงที่บิ๊กซี วีอาร์เฟรชอกไก่เพียงกิโลละเจ็ดสิบสองบาท ข้าวขาวหลากแบรนด์ราคาเดียวเก้าสิบเก้าบาท บริสลักพาซิโอเดอร์มาแคร์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึงสองเมษายนนี้ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก